เราให้เวลาของความสำเร็จมากมายขนาดไหน การที่คนคนหนึ่งจะประสบกับความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เนี่ย มันต้องให้เวลานะ มันทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆนั่นแหละ นี่คือเรื่องจริงๆเลย และคนทุกคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะรู้กฎของการให้เวลาในการลงมือทำ และการลงมือทำเนี่ยมันต้องทำแบบไหนอย่างไรดีคะ เพราะยิ่งทำยิ่งเก่ง ยิ่งทำยิ่งรู้มาก ยิ่งทำก็ยิ่งแก้ปัญหาได้มากขึ้น เหมือนกับตอนที่ธัญเริ่มต้นในการทำนวดหน้าใหม่ๆ ธัญก็ไม่มีความรู้ในเรื่องของการนวดหน้ามาก่อนเลย ธัญก็ฝึกนวดหน้า มันก็นวดหน้าท่าเดิมอะแต่นวดหน้าผ่านไป 10 ครั้งเก่งขึ้นไหมเก่งขึ้น ผ่านการนวดหน้าไปอีก 20 หน้าเก่งขึ้นไหมเก่งขึ้น จนกลายเป็นความเก่งความเชี่ยวชาญจนออกมาสอนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนหลายคนเนี่ยรอไม่เป็นเย็นไม่ได้ มันก็เลยไม่ถึงเวลาที่จะสำเร็จไง คนที่มันยังไม่สำเร็จคือมันยังเก่งไม่จริง แต่การที่จะเก่งจริงมันต้องให้เวลากับการลงมือทำยกตัวอย่างอีกเคสหนึ่งพอธัญมีความรู้ในเรื่องของการนวดหน้า ก็อยากที่จะเอาความรู้ของตัวเองเนี่ยทำให้คนรู้จักมากขึ้น เพราะยิ่งคนรู้จักมากเท่าไหร่ยิ่งดังมากขึ้นเท่านั้น ความดังเท่ากับความรวย เมื่อธัญรู้กฎข้อนี้ธัญก็ต้องเอาตัวเองออกมาอยู่ในโลกออนไลน์ พูดเป็นไหมไม่เป็น ออกหน้ากล้องได้ไหมไม่ได้ เจอกล้องปุ๊บช็อตกล้องช็อตไมค์คราวนี้ก็ต้องมาเริ่มเรียนรู้ทักษะในการพูดหน้ากล้องทำคลิปแรกโอ้โห บอกเลยว่าอัดไปแล้วเนี่ยกว่าจะลงโพสต์ได้ ลบแล้วลบอีก ลบแล้วลบอีก แต่สุดท้ายและท้ายสุดไม่ลบแล้ว ถ้าผ่านกระบวนการในการลงมือทำเนี่ยบอกเลยว่าวันนี้ผลิตคลิปออกมาไม่ต่ำกว่าเป็นพันๆคลิปกว่าจะออกมาพูดได้แบบนี้ และธัญยิ่งมารู้กฎคนที่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญ ผู้ชำนาญตัวจริง จะต้องผ่านกฎของการลงมือทำ 10,000 ชั่วโมง แล้ววันนี้คุณอยากสำเร็จ คุณอดทนกับการที่ลงมือทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆฝึกฝนพัฒนาตัวเองได้ไหมล่ะ ถ้าคุณอดทนได้ และคุณลงมือทำมันในเรื่องเดิมๆซ้ำๆได้ คุณก็สามารถที่จะเก่ง และจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้ แต่ขออีกเรื่องหนึ่งว่าสิ่งที่เราลงมือทำเราต้องดูด้วยนะว่ามันไม่เอา มันตอบโจทย์สำหรับในโลกของอนาคต แน่นอนที่สุดร่ำรวยสำเร็จได้แน่นอน มาเป็นผู้หญิงที่ทรงพลังด้วยหนึ่งสมองและสองมือของตัวเองกันค่ะ ด้วยรักจากใจของธัญ